สวัสดีค่ะ เจนนี่ เจนนิเฟอร์ โจนส์นะคะ Top 5 Miss Universe Thailand 2023 ค่ะ ก็คือว่าก่อนหน้านี้เจนมีรู้สึกมีปัญหาตรงที่เวลาเราไปถ่ายแบบ photoshoot อะไรทำนองเนี้ยค่ะ มันรู้สึกไม่เป็นทรวดเป็นทรง พูดอย่างนี้ดีกว่า แล้วเวลาเจนใส่เกาะอก ก็ไม่รู้จะเอาไปเกาะที่ไหนอะไรทำนองเนี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เจนตัดสินใจมาเสริมหน้าอกกับ Rattinan Clinic ค่ะ ก็วันที่ได้เข้ามาปรึกษาคุณหมอเต้ยนะคะ คุณหมอเต้ยก็แนะนำเป็นตัว Motiva Ergo นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเขาจะให้ความเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่เป็นบล็อก เจนก็เลยรู้สึกว่าโอเคเรามั่นใจกับตัวนี้ คุณหมอก็เลยแนะนำ รุ่นนี้มานะคะ แล้วด้วยความที่เจนไม่ได้อยากเสริมใหญ่เกินไป อยากให้ดูเป็นธรรมชาติมากที่สุด คุณหมอก็เลยแนะนำอยู่ที่ 255 ซีซี ค่ะ เพื่อให้เข้ากับรูปทรงสรีระของเจนค่ะ แล้วก็ในเรื่องของแผลผ่าตัดนะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เจนค่อนข้างกังวลเลยนะคะ แต่คุณหมอก็แนะนำดีมากๆเลยค่ะ คุณหมอแนะนำให้ผ่าใต้ราวนมนะคะ เพื่อการดูแลที่ง่ายขึ้น แล้วก็การวางซิลิโคนอย่างแม่นยำนะคะ แล้วก็แผลบอกว่าแผลเล็กมากค่ะทุกคนไม่ต้องกังวลเลยค่ะ หลังจากผ่าตัดแบบฟื้นขึ้นมาในห้องผ่าตัดเลย ก็คือเจนรู้สึกแบบ ฮะ เสร็จแล้วเหรอ คือเราก็มีความกังวลเรื่องของยาสลบด้วย แต่ว่าไม่ต้องกังวลไปนะคะทุกคน เพราะว่าที่นี่เขาก็มีหมอวิสัญญีแพทย์คอยดูแลอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ ทุกคนไม่ต้องกังวลไป ก็หลังจากออกมาก็รู้สึกว่า เอ้ย ฉันมีนมแล้ว <laughs> สวย สำหรับการ recovery นะคะ เจนรู้สึกว่า ฟื้นตัวไวมากๆเลยค่ะ 3-4 วันเจนก็กลับไปใช้ชีวิตปกติได้แล้ว เพราะว่าหลังจากที่เสริมหน้าอกได้ 5 วัน เจนมีไปเดินแบบแล้ว ซึ่งตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าแบบจะพักฟื้นนานเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะ แค่ 3-4 วันก็ดีขึ้นแล้วค่ะ